หวานซะจนโรคเบาหวานสูงปรี๊ดเลยเลยค่ะสำหรับคู่นี้ก็สาวพลอยเชอร์มานบุญยศักดิ์และหนุ่มต้านาวินต้าเยาวพลกุล
จบปริญญาเอกอย่างเป็นทางการแล้วนะเรียนมาทั้งหมดเจ็ดปีครึ่ง
เขาเป็นด็อกเตอร์ไปแล้ว เรียกแต่ท่าน doc อย่างเดียว
คือยังไม่ยังไม่ทราบว่าว่าคิวงานเขาเป็นยังไงแต่เขาก็รับปากว่าเขาจะพยายามทำให้ได้
เคลียร์ตั้งแต่ปีแล้ว เขาก็เตรียมทุกอย่างล่วงหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ลอล่าสุดสาวพลอยทำซึ้งขอเคลียร์คิวทองฝังเพชรบินรับปริญญากับด็อกเตอร์คนใหม่ไกลถึงอเมริกาเลยแหละค่ะ
แค่ผมรู้ว่าเขาอยากจะพยายามที่จะจะมาแสดงความยินดีกับเราแค่นี้เราก็ชื่นใจแล้วเราก็ก็ดีใจฮะ
มันต้อง plan ล่วงหน้าค่ะ เพราะว่าอาชีพพลอยมันแสดงตลอดอยู่กองถ่ายตลอด ถ้าไม่ plan ก็ไม่ได้ไป
ของขวัญพิเศษตอนนี้เตรียมไว้
ไม่มีอะค่ะ เรื่องของการเติมเต็มซึ่งกันและกันมากกว่า ไม่ได้เน้นเรื่องข้าวของอะไรอย่างเงี้ย
ยินดีด้วยนะคะ ต้าเขาเป็นคนเก่งก็คงจะได้อาจารย์ที่หล่อที่สุดอีกคนค่ะ
จะอุ๊ยหวานเฉียอบของขวัญซะด้วยช่างน่าอิจฉาน่ารักน่าชังจริงๆเลยนะเจ้าค่ะ
รักนะคะคนดีของฉันจะวันไหนก็รักเพียงเธอ และ